สวัสดีค่ะ ฉันชื่อว่าอารยา เพื่อนของฉันชื่อว่าใบเฟิร์น บางทีฉันก็รู้สึกนอยที่เพื่อนสวยมากกว่า มีอยู่วันหนึ่งขณะที่ฉันกำลังไถตอตอ ฉันก็ไปเจอแม่ค้าคนหนึ่งที่ขายมาร์กหน้า ชื่อว่าอันดา เป็นมาร์กหน้าที่ใช้แล้วสวยขึ้น ในเมื่อฉันเห็นแบบนั้น ฉันก็รีบกดสั่งซื้อโดยทันที เมื่อพัสดุมาถึง ฉันนั้นก็เห่อเป็นอย่างมาก ฉันก็ใช้มาร์กหน้าอันนี้ตลอดเวลาเลย มันเห็นผลดีมากๆเลยค่ะ ฉันสวยขึ้นเยอะเลย พ่อแม่ฉันยังอึ้ง ใบเฟิร์นก็อึ้ง ทุกๆคนยังอึ้ง แรกๆมาร์กอันนี้มันก็ดีอยู่หรอกนะ แต่พอเริ่มใช้ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ หน้าของอารยาก็เริ่มแปลกไป พ่อกับแม่ของอารยาพยายามห้ามไม่ให้ใช้มาร์กหน้านั้นอีก แต่อารยาก็ไม่ฟัง แล้วก็ยังดื้อที่จะใช้มาร์กหน้านั้นต่อ แต่จู่ๆ เธอนั้นก็ได้กลายเป็นสัตว์ประหลาด แล้วก็ได้บินหนีหายไปอย่างเป็นปริศนา จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องมาร์กหน้าพิเศษ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ได้มีน้องคนนี้ขอมาค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย